ฝาแฝดเจ้าชายปลอม ครั้งหนึ่งในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านผาหมอก อันเป็นหมู่บ้านริมเชิงเขาเล็กๆ มีจำนวนไม่กี่หลังคาเรือน ประชากรต่างก็ประกอบสัมมาชีพกันตามประสาเกษตรกร ปลูกข้าว ปลูกเผือก ปลูกมัน มีความสุขกันตามแบบชาวบ้านป่าท้องไร่ท้องนา ฐานะของแต่ละคนก็พอๆกัน ไม่ได้จนรวยกว่ากันเท่าใดนัก บ้านหลังเล็กๆนั้น เป็นที่อยู่ของหนุ่มน้อยชื่อโกเมน เขาเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ไม่มี อยู่ตัวคนเดียว ใช้ชีวิตตามลำพังมาช้านานตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว เมื่อกำพร้าก็ไม่มีทรัพย์จะเล่าเรียนให้มีความรู้ เมื่อโตขึ้นอายุได้15 ปี เขาจึงไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง ได้แต่เที่ยวรับจ้างชาวบ้านเขาทำไปวันๆ ใครจ้างอะไรก็ทำหมด ตามแต่จะบอกมา ทรัพย์ที่ได้มาจากค่าจ้างก็ไม่มากนัก พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆ ถึงจะยากจน แต่เขาก็เป็นคนดีมีน้ำใจใฝ่คุณธรรม และรักการเรียนรู้ ทำให้เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทุกคน หลายๆคนมักเรียกใช้สอย เพื่อให้ทรัพย์เล็กๆน้อยๆแก่เขาบ้าง สายๆวันนี้ เขาเดินผ่านบ้านลุงจันทร์ แกกำลังง่วนวุ่นวุ่นอยู่กับวัวหลายตัวอยู่ ลุงจันทร์เห็นโกเมนเดินผ่านหน้าบ้านก็รีบกวักมือเรียก เจ้าโกเมน เจ้าโกเมน มานี่หน่อยสิวะ ข้าจะจ้างเอ็งให้พาวัวไปกินหญ้าท้ายทุ่งโน่นที เจ้าเฉยลูกของข้ามันไม่สบาย ข้าจะต้องพามันไปหาหมอในเมืองนะ ได้สิจ้าลุง วันนี้ข้าว่าง กำลังเดินออกหาคนจ้างงานอยู่พอดี ตกลงข้ารับก็แล้วกันจ้า โกเมนรับคำ แล้วก็เข้าไปจัดแจงต้อนฝูงวัวออกมาจากคอกบ้านลุงจันทร์ แล้วเดินออกท้ายทุ่ง กว่าจะถึง แดดก็เริ่มกล้าแรง หลังจากปล่อยพวกมันลงทุ่งกินหญ้าแล้ว โกเมนก็มาหลบแดดที่เริ่มแรงจัดขึ้น นอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สายลมเย็นๆทำให้ง่วงเคลิ้ม แล้วเผลอหลับไป แต่ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะเสียงผลไม้ร่วงหล่นจากต้นลงข้างตัว แล้วนึกขึ้นได้ว่า ตนเองปล่อยฝูงวัวไปกินหญ้า แต่ตอนนี้มองดูไม่มีสักตัวแล้ว เขาลุกขึ้นมองซ้ายขวาก็ไม่เห็นเลย ตกใจแทบสิ้นสติ วัวหายทั้งฝูงไม่ใช่เรื่องเล็กแน่ๆ ไม่น่าเผลอหลับเลยเรา วัวเกือบ10ตัวราคาไม่ใช่น้อยๆ ป่านี้ก็แสนจะกว้าง เราจะตามเจอไหมหนอ ชายทุ่งนั้นติดกับป่า โกเมนวิ่งตามหาอย่างเร็ว พร้อมป้องปากตะโกนร้องเรียกมอมอไปตลอด เขาตามไปจนเข้าไปในป่าลึก มองเห็นฝูงวัวสีขาวไกลๆแล้วใจชื้น แต่พอไปใกล้ๆนั้น มันไม่ได้มีแต่วัว ตรงนั้นมีกลุ่มโจรกำลังต้อนวัวอยู่ด้วย มันหันมามองอย่างโมโหแล้วก็ว่า ไอ้หนุ่มน้อย นี่แกกล้าตามพวกข้ามาเลยหรือ เจ้าคิดว่าพวกข้าจะคืนวัวให้ง่ายๆเหรอ เฮ้ย พวกเรา มันตามมาเห็นหน้าเราแล้ว ต้องทำยังไงต่อพวกเองคงรู้นะ คนที่เป็นหัวหน้ายกมือส่งสัญญาณ โกเมนรู้ดีว่าเขาไปเห็นหน้าพวกมันแล้ว ต้องโดนฆ่าปิดปากแน่ๆ พวกโจรนี้มันโหดเหี้ยมมาก คอยดักจี้ปล้นชาวบ้านที่ผ่านไปมาในเส้นทางป่า หรือถ้ารอไม่ไหว ก็ออกมาลักทรัพย์ยามเจ้าของเผลอ ใครขัดขืนไม่ให้ก็ต้องเจ็บตัวหรือถึงชีวิต หากใครเจอพวกโจรกลุ่มนี้ ถ้าไม่อยากเสียทรัพย์ให้มัน ก็ต้องหนี และหนีให้พ้น โกเมนรู้ว่า ครั้งนี้เจอศึกหนักเข้าแล้ว เขาหันหลังวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งเข้าไปในป่าลึก หันกลับไปมองก็เห็นพวกมันตามมาอย่างไม่คิดปล่อยแน่ๆ และข้างหน้านั้นเป็นถ้ำใหญ่แห่งหนึ่ง โกเมนรีบวิ่งเข้าไปข้างในถ้ำทันที เพราะคิดว่า เข้าไปแอบในถ้ำคงจะปลอดภัยกว่าแน่ เราจะรอให้พวกมันผ่านไปก่อน ยังไงคืนนี้ก็ต้องนอนในนี้ เพราะอีกอย่างสัตว์ป่าดุร้ายอันตรายข้างนอกมีมากนัก โกเมนบอกตัวเอง และค่อยๆก้าวเข้าไปข้างใน ที่มีเพียงแสงสว่างสลัวๆ แต่ว่าถ้ำนี้ไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนที่คิด เขาเจอกับใครคนหนึ่งซึ่งจะคุ้มครองเขาได้ ข้างในนั้นมีท่านฤาษีดาบสนั่งสมาธิหลับตาภาวนาอย่างเงียบๆ เขาก้มลงกราบอย่างคารวะและนอบน้อม ท่านฤาษีกล่าวขึ้นโดยยังไม่ได้ลืมตาเลย ไม่ต้องกลัวหรอกหลานเอ๋ย ที่นี่เป็นที่คุ้มครองและปลอดภัยแก่ชีวิตเจ้า ท่านฤาษีพูดอย่างเมตตาแล้วว่าต่อ ข้ารู้เรื่องของเจ้าดีแล้ว ข้าจะช่วย ไม่ต้องตกใจ จงอยู่ที่นี่ แล้วจะปลอดภัยและสมปรารถนาตามต้องการ โกเมนกราบลงอย่างสุดหัวใจ เพราะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ พวกโจรที่ไล่ตามมาไม่กล้าเข้ามาในถ้ำเลย โกเมนบอกว่าไม่กล้ากลับไปที่หมู่บ้านอีกแล้ว เพราะชีวิตก็ไม่ได้มีใคร ท่านฤาษีจึงออกปากให้อยู่กับท่านเลย เขาจึงอยู่ปฏิบัติรับใช้ท่านฤาษีมาตลอด เมื่อโกเมนได้มาอยู่กับท่านฤาษี และเมื่อว่างเว้นจากงานก็ร่ำเรียนศึกษาวิชาอาคมมนเวทและอีกหลากหลายวิชากระบวนท่าในเชิงยุทธด้วยท่านประสิทธิ์ประสาทถ่ายทอดให้หมดตามความประสงค์โกเมนอยู่กับท่านฤาษีมานานจนร่ำเรียนสารพัดวิชาจนหมดหลักสูตรจากหนุ่มน้อยบัดนี้กลายเป็นหนุ่มใหญ่เต็มตัวใบหน้ารูปงามหล่อเหลาและวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วท่านฤาษีเรียกเขาเข้ามาเพื่อจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง เจ้าอยู่กับข้ามานานพอควรแล้วบัดนี้เจ้าจงเดินทางออกไปทางทิศตะวันออกนะที่นั่นจะมีคนอุปการะเจ้าเองก่อนไปข้าจะมอบของวิเศษให้แก่เจ้าไว้ปกป้องรักษาตัว แล้วท่านฤาษีก็หยิบหุ่นหญ้าที่มัดเป็นรูปม้าออกมาเป่ามนต์ทันใดนั้นมันก็กลายเป็นม้างามสง่าสีขาวบริสุทธิ์ที่ดูแล้วเหมาะสมกับโกเมนอย่างมาก นี่คือม้าวิเศษมันจะช่วยเจ้าและพาเจ้าไปทุกหนทุกแห่งตามที่ปรารถนาแค่เพียงสั่งมัน มันจะปฏิบัติตามทุกๆอย่างขอให้เจ้าโชคดีมีชัย โกเมนกราบลาท่านฤาษีและสัญญาว่าจะกลับมาหาท่านอีกครั้งจากนั้นก็จูงม้าออกมาหน้าถ้ำแล้วลูบเบาๆเจ้าม้าวิเศษเพื่อนรักจงพาข้าไปทางทิศตะวันออกและขอให้เจ้าจงเป็นม้าไปจนกว่าข้าจะมีคำสั่งใหม่ บันดลม้านั้นก็ย่อตัวลงพร้อมที่จะให้เจ้านายขึ้นนั่งอย่างง่ายดายแล้วก็บินทะยานสู่ฟากฟ้าสูงมุ่งไปยังทิศตะวันออกตามที่เจ้านายสั่งเพียงชั่วครู่ใหญ่ๆก็เหาะอยู่เหนือเมืองสิรินครเจ้าม้านั้นก็บินวนอยู่ที่เดิมโกเมนจึงสั่งให้ม้านั้นลงสู่พื้นดินอย่างนิ่มนวลภายในบริเวณเมืองทันทีที่ม้าเหยียบลงบนพื้นแล้วชายหนุ่มก็เสกให้ม้ากลายเป็นหุ่นหญ้ากลับคืนคนที่อยู่บริเวณนั้นพอเห็นเข้าก็พลันตะลึงแล้วก็มีมหาดเล็กคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาและทำความเคารพอย่างนอบน้อมทั้งยังพูดขึ้นว่า ขอเดชะบัดนี้ข้าได้นำกองทหารเกียรติยศมารับพระองค์แล้วเจ้าชายโกมินเชิญเสด็จพะยะค่ะ ทหารก้มนอบน้อมแก่โกเมนโกเมนตกใจและแปลกใจกับสิ่งที่เห็นมากเขาทวนชื่ออีกครั้งมหาดเล็กก็บอกว่า ใช่พะยะค่ะท่านคือเจ้าชายโกมินแห่งเมืองสิรินครเป็นราชโอรสนครนี้ทรงเสด็จไปศึกษาวิชาความรู้นานหรือพระเจ้าข้าถึงจำไม่ได้ ชายหนุ่มโกเมนถึงกับงงๆยืนยันว่าเขาคือโกเมนมหาดเล็กก็ย้ำอีกว่า ไม่ผิดแน่พระเจ้าข้า ท่านคือเจ้าชายโกมิน ยุพราชแห่งสิรินครนี่จริงๆ มหาดเล็กนั้นกล่าวเสียงดังฉะฉาน เขาจึงคิดว่ามีการเข้าใจผิดแน่ๆ โกเมนคิดในใจว่า เอออะ เป็นเจ้าชายสักหน่อยก็ดี อยู่ดีๆก็ได้เป็นกษัตริย์ แปลกดีแฮะ เมื่อขานไม่ได้ โกเมนก็เลยไปตามน้ำไปเลย พอเข้าไปในพระราชวัง ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากผู้ที่อ้างตนว่าเป็นบิดามารดา ทำให้เขายิ่งแปลกใจเข้าไปอีก แต่ก็คิดว่า ไหนๆก็แปลกมาตั้งแต่ต้นแล้ว จึงยอมตกกระไดพลอยโจรไปเลย เดี๋ยวถึงเวลาหากความจริงเปิดเผยออกมา ค่อยกลับไปเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ได้ ตอนนี้ขอเป็นเจ้าชายโกมินไปพลางๆก่อนแล้วกัน เขาเดินไปทั่ววัง ผ่านทางไหนก็มีแต่คนเคารพไม่ขาด ในนั้นยังมีเจ้าหญิงแสนสวยโสภาองค์หนึ่ง ทราบมาว่าเป็นน้องสาวของเจ้าชายโกมินเอง ในขณะที่เจ้าชายตัวปลอมกำลังได้รับความอบอุ่นจากทุกคน ก็มีข่าวร้ายว่ามีข้าศึกมาประชิดติดพระนคร ทำให้พระบิดาร้อนรนพระทัยนัก ต้องออกว่าราชการประชุมบรรดากองทัพทันที แต่ว่ารวบรวมเท่าไหร่ก็ได้ไม่กี่คน กำลังที่น้อยกว่าทำให้เจ้านครผู้เป็นบิดาหนักใจ แต่แล้วเจ้าชายตัวปลอมก็พูดขึ้นว่า อย่ากลัวไปเลยเสด็จพ่อ ถึงแม้กองทัพมันจะใหญ่เท่าใด มาสักเท่าไร ลูกจะไปสู้กับพวกมันเอง หนุ่มโกเมนกล่าวขึ้นอย่างกล้าหาญ ลุกขึ้นรับปาก เพราะเขารู้ว่าตนมีวิชาดีที่ร่ำเรียนมากับท่านฤาษี จนเก่งกล้าขมังเวทเพียงใด พระบิดาเสียอีกที่ทรงตกพระทัยอย่างยิ่ง เพราะราชบุตรของตนไม่เคยออกตัวแบบนี้มาก่อนเลย ลูกรักของพ่อ ทำไมเจ้าพูดอย่างนั้น เจ้ายังเด็กยังเล็กอยู่นะ พ่อไม่ยอมให้เจ้าไปเด็ดขาด พระองค์ตรัสอย่างจริงจัง เจ้าหญิงน้องสาวก็มารัดกอดห้ามอีก โกเมนเขายังยืนกรานอย่างเดิม ว่าจะออกไปต่อสู้ให้ได้ แม้ข้าศึกจะมาเป็นหมื่นเป็นแสน เจ้านครผู้เป็นบิดา สุดที่จะเหนี่ยวรั้งได้ จึงจำต้องปล่อยเขาออกไป เมื่อได้รับคำมั่นสัญญาอย่างหนักแน่นแล้ว ก็ออกจากราชวัง หยิบหุ่นหญ้าออกมาเสกให้กลายเป็นม้าอีกครั้ง ม้าวิเศษพาโกเมนเหาะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที เจ้านครกับพระมเหสีและเจ้าหญิงทรงทอดพระเนตรอยู่บนปราสาท ดูอย่างทึ่งและชื่นชม เสด็จแม่เพคะ เจ้าพี่ช่างเก่งเหลือเกิน ไปร่ำเรียนมาไม่นานสามารถทำอะไรได้เกินมนุษย์ ทั้งสามชมไม่ขาดปาก เจ้าชายปลอมขี่ม้าสูงอยู่เหนือเมฆเพื่อดูกำลังข้าศึก แล้วเหาะลงมาต่ำ พวกข้าศึกที่มีกองกำลังหนาแน่น หมายจะเข้าโจมตีกำแพงเมืองอย่างฮึกเหิม โดยมิได้ชะล่าใจถึงภัยกลางอากาศ เมื่อได้ระยะก็สั่งให้ม้าทำเสียงคำรามกึกก้องลั่น ประหนึ่งฟ้าแตกสลายเป็นเสียง เสียงที่สนั่นหวั่นไหว ทำให้ข้าศึกแตกตื่นเพราะไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร จากนั้นก็หยิบลูกธนูมาง้างคันศร แล้วเสกปล่อยให้ร่วงราวดังห่าฝน ข้าศึกล้มตายระเนระนาด ที่เหลือก็ตกใจ แต่ก็พยายามจะเข้าประชิดให้ได้ โกเมนเจ้าชายตัวปลอมกล่าวเตือนว่า ถ้าไม่อยากตายก็จงกลับไปเสีย ข้าไม่อยากทำร้ายใครไปมากกว่านี้ เมื่อเตือนแล้วไม่ฟัง เจ้าชายตัวปลอมจึงสั่งให้ม้าร้องเสียงหวีดแหลมเล็กยาวนาน จนข้าศึกเจ็บแก้วหูหนีแตกกระจัดกระจายคุมกันไม่ติด ขวัญหนีดีฝ่อพ่ายไป เจ้านครผู้เป็นบิดาทรงปลื้มยิ่งนัก เห็นไหมเห็นไหมล่ะ ลูกของเราเก่งเหลือเกิน เหาะเหินเดินอากาศได้ พวกข้าศึกแตกไปแล้ว เมื่อทุกอย่างสงบเงียบลง โกเมนก็เชิญม้าลงสู่พื้น แล้วเสกกลับเป็นหุ่นตามเดิม เจ้าพี่เก่งเหลือเกินเพคะ สมเป็นพี่ของน้องแท้ๆเชียว เจ้าหญิงทรงชื่นชมยกย่องอย่างจริงใจ ส่วนในใจของหนุ่มโกเมน เขารู้สึกมีจิตพิศวาสเธอผู้เลอโฉมคนนี้เสียแล้ว เพียงแต่ตอนนี้เขากำลังเป็นพี่ชายของเธออยู่ จึงพูดอะไรไม่ได้มาก เมื่อสงครามจบลงแล้ว โกเมนยังพำนักอยู่ที่พระราชวังอย่างปกติ แต่ในใจกลับไม่สบายเลย เพราะที่อยู่ได้ เพราะมีใบหน้าที่เหมือนเจ้าชายตัวจริงแค่นั้น 3 เดือนต่อมา เจ้าชายโกมินตัวจริงก็เสด็จกลับมา หลังจากสำเร็จวิชาจากสำนักอาจารย์แล้ว ทั้งสองตะลึงงันท่ามกลางทุกๆคนในที่นั่นด้วย เพราะเจ้าชายที่หน้าเหมือนกันมี2คน ทั้งคู่เหมือนกันราวกับแกะออกมาจากพิมพ์เดียวกัน โกเมนหนุ่มทรุดลงนั่งอย่างรู้ตัว แล้วพูดอย่างรู้สึกผิดว่า ข้าได้อธิบายไปแล้วว่าข้าไม่ใช่เจ้าชาย ข้าเป็นแค่ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่เดินทางมาตามที่ท่านฤาษีบอก ข้าขอลาก่อน เมื่อเขาเตรียมจะลุก แต่เจ้านครทรงห้ามไว้ แล้วก็ว่า ช่วยบอกทีเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเรื่องราวก็คลี่คลายออกมา ว่าใครเป็นตัวจริง ใครเป็นตัวปลอม เมื่อรู้ความจริงแล้ว เจ้านครก็ไม่ได้ทรงรังเกียจหรือโกรธแต่อย่างใดเลย พระองค์เสียอีกที่บอกว่าเป็นหนี้บุญคุณโกเมน หากไม่ได้เขามาต่อสู้ต้านข้าศึกเอาไว้ ป่านนี้ต้องเสียเมืองไปแล้วแน่ๆ พระองค์จึงตรัสอย่างเศร้าๆว่า ถึงเจ้าจะไม่ใช่ลูกของข้าก็ตาม แต่คิดดูสิ ข้าจะปล่อยให้เจ้าเดินออกจากเมืองของข้าด้วยมือเปล่าๆได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าได้ต่อสู้พวกที่มาตีเมืองนี้ให้พ่ายไป เมืองนี้ก็แทบจะเป็นของเจ้าไปแล้ว เจ้านครทรงอ้อนวอนให้เขาอยู่ที่นี่ และจะยกราชสมบัติให้ปกครองครึ่งหนึ่ง พร้อมกับเจ้าหญิงเพื่ออภิเษกด้วย หนุ่มโกเมนนั้นหัวใจตะลึง ด้วยไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะสมหวังในรักขนาดนี้ เจ้าหญิงนั้นเล่า ก็เอียงอายพระพักแก้มแดงก้มต่ำ เพราะตั้งแต่รู้ว่าชายหนุ่มผู้เก่งกาจนี้ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันกับตน เธอก็ปิติว้าวุ่นในหัวใจไม่น้อยเหมือนกัน เจ้าชายตัวจริงทรงประคองหนุ่มโกเมนให้ลุกขึ้นแล้วว่า นครนี้เป็นหนี้เจ้าเหลือเกิน หากเจ้าไม่รับข้อเสนอนี้ ทุกคนในเมืองจะไม่เป็นสุขเลย มาเถิด มาเป็นพี่น้องกัน ต่างฝ่ายต่างครองนครกันอย่างละครึ่ง โกเมนก้มลงนอบน้อมกราบทำความเคารพอย่างซาบซึ้ง พร้อมรับปากว่า ขอยอมรับในสิ่งที่กษัตริย์ประทานให้ และพลันเสียงโห่ร้องกึกก้องแซ่ซ้องของเหล่าคนในวัง ก็ดังสนั่น และสร้างความปลื้มปิติชื่นชมดีใจของพสกนิกรอีกต่างหาก ด้วยเจ้าครองนครกล่าวกับเขาว่า ทุกๆอย่างที่เจ้าสมปรารถนาในวันนี้ได้ เพราะเจ้าเป็นคนดีมีน้ำใจ ทั้งยังมีความกล้าหาญ หนุ่มโกเมนส่ายหน้า ไม่เลยพระเจ้าข้า เพราะข้ารู้ว่าที่มาถึงวันนี้ได้ก็เพราะท่านฤาษี ท่านช่วยข้าทุกอย่าง ท่านให้ชีวิต ให้ความรู้ ให้ทุกๆอย่างแก่ข้า ข้าอยากไปกราบท่านตามที่สัญญาไว้ โกเมนกับเจ้าหญิงทรงเสด็จไปที่ถ้ำที่ท่านฤาษีพำนัก แล้วเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ท่านฟัง ท่านฤาษีกล่าวว่า จงรักษาความดีไว้ดั่งเกลือที่รักษาความเค็มนะ คิดดีทำดี แล้วทุกอย่างจะดีเอง เขาขออัญเชิญท่านฤาษีไปพำนักในนคร แต่ท่านปฏิเสธ ท่านบอกว่าอยู่อย่างนี้สงบดีแล้ว ทั้งคู่จึงเสด็จกลับเพื่อเตรียมงานอภิเษกและเฉลิมฉลองเมืองสิรินครไปพร้อมๆกันอย่างยิ่งใหญ่เอิกเกริก และทั้งสองก็ได้ครองเมืองครองรัก ครองความสุขตลอดมา ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ